สวัสดีค่ะ มาพบกับน้องน้ำโตโย Channel อีกแล้วนะคะ วันนี้น้องน้ำก็เช่นเคยนะคะ เราก็จะมารีวิวรถให้ลูกค้าดูนะคะ เผื่อจะได้ตัดสินใจได้ง่ายขึ้นเนาะว่ารุ่นไหนที่เราต้องการนะคะ วันนี้เราจะพามาดูรถหรูค่ะ ระดับพรีเมียมเลยนะคะ เดี๋ยวมีออปชั่นอะไรต่างๆ อยู่ในรถ วันนี้เดี๋ยวเราจะมาชมกันนะคะ เดี๋ยวไปดูพร้อมๆ กับน้องน้ำได้เลย ไปเลย รุ่นนี้นะคะก็จะเป็น New Corolla Cross นะคะ Hybrid Premium Safety นะคะ เป็นตัวท็อปของเราเลยนะคะ สีก็สวยงามมากค่ะ มีหลากหลายสีเลยนะคะ มาชมที่โชว์รูมได้ ค่ะสำหรับตัวนี้นะคะก็จะเป็นโลโก้ไฮบริดนะคะสำหรับตัวท็อปของเรานะคะล้อของเขาก็จะเป็นล้อลอยปัด two-tone นะคะ ยางของเราก็จะใช้ของมิชลินนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูป้าย Eco กันนะคะ ค่ะ รุ่นนี้นะคะก็ประหยัดน้ำมันอยู่ที่ 23.3 กิโลลิตรนะคะ ค่ะ ก็มาพร้อมระบบความปลอดภัยเยอะแยะมากมายเลยค่ะ ไม่ว่าอันนี้จะเป็นเตือนก่อนการชนค่ะ หรือว่าควบคุมความเร็วพวกนี้นะคะ แล้วก็ปรับไฟสูงต่ำอัตโนมัติพวกนี้ค่ะ ค่ะ แล้วก็ถุงลมนิรภัยอันนี้มี 7 ตำแหน่งนะคะ เบาะปรับไฟฟ้า 8 ทิศทางค่ะ ค่ะ ราคารถก็จะอยู่ 1,199,000 นะคะ ตามนี้เลยค่ะ รุ่นนี้ก็จะมี T-Connect ให้ด้วยนะคะ มีลำโพง 6 ทิศทางค่ะ เดี๋ยวเรามาดูภายในรถกันนะคะ ใครสนใจจับจองได้เลยนะคะ ที่โชว์รูม toyota บุรีรัมย์ค่ะ เรามาดูภายในนะคะ ตัวนี้จะเป็นซับนะคะ ด้านบนนะคะ แล้วก็เป็นแอร์เนาะค่ะ ส่วนเก๊กของเราจะอยู่ใต้นะคะ อยู่ข้างล่างนะคะ นี่ อันนี้จะได้สะดวกค่ะ ไม่ขวางตรงเท้าเราเนาะ เบาะก็จะมีขนาดใหญ่นะคะ รองรับสรีระได้ดีและออกแนวสปอร์ตด้วยค่ะ เรามาดูเกียร์กัน อันนี้ก็จะเป็นเกียร์ออโต้นะคะ ค่ะ นี่สำหรับแอร์ก็จะเป็นแอร์ดูโอนะคะ สามารถปรับลดเพิ่มอุณหภูมิได้ค่ะ อัตโนมัติ แล้วก็เป็นแบบฮีตเตอร์ได้ด้วยนะคะ ค่ะ ส่วนด้านบนนะคะ ด้านผู้โดยสารนะคะ ก็จะมีกระจกให้เราด้วยนะคะ ค่ะ ก็จะมี ฟังก์ชันต่างๆ อันนี้สามารถปิดเปิดได้นะคะ จะเป็นมูนรูฟข้างบนนะคะ อันนี้จะมีไฟ เตือนให้ด้วยค่ะ นี่อันนี้เปิดหลังคาได้ด้วยตัวท็อปนะคะ มีเฉพาะ ตัวท็อปเท่านั้นที่มีหลังคาที่เปิดได้นะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาดูด้านหลัง ผู้โดยสารกันเนาะ จ้ะส่วนด้านหลังผู้โดยสารนะคะ เบาะของเขานะคะก็จะสามารถปรับได้1ระดับนะคะ ปรับได้1ระดับเนาะ ค่ะ ตรงกลางนะคะก็จะมีที่พักแขนด้วยนะคะรุ่นนี้ จ้ะ เดี๋ยวเปิดให้ดู มีที่พักแขนนะคะ แล้วก็จะมีที่วางแก้วน้ำให้เราด้วยค่ะ2ตำแหน่งด้วยกัน จะไม่ต้องการแล้วก็พับเก็บได้นะคะ โอเค ส่วนด้านหลังนะคะ ผู้โดยสารก็ไม่ต้องกลัวร้อนนะคะ เรามีแอร์ด้านหลังให้ด้วยค่ะ เป็นแอร์ด้านหลังที่ เย็นฉ่ำแน่นอน มีขนาดใหญ่มากค่ะ และมีที่เสียบ USB ด้านล่างนะคะ2ตำแหน่งด้วยกัน อันนี้สามารถชาร์จแบตเตอรี่ได้เลย นะคะ โอเค ได้ทั้งคู่นะคะอันนี้ เป็นที่ชาร์จแบตได้ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาดูท้ายรถกันนะคะ ส่วนด้านหลังของเราก็จะมีโลโก้ของ Corolla Cross นะคะ เป็นแบบโครเมียม เพิ่มความโดดเด่นให้กับตัวรถนะคะ สวยงามมากค่ะ รุ่นนี้นะคะสามารถเตะคลิก ใช้เท้าเตะข้างล่างแล้วก็ประตูเปิดเองอัตโนมัตินะคะ แต่วันนี้ไม่ได้ ติดกุญแจมานะคะเลยเปิดไม่ได้ ต้องมีกุญแจอยู่ในตัวนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาดู ด้าน ผู้ขับกันนะคะว่ามีอะไรบ้าง ฝั่งประตู ด้านคนขับนะคะ ก็เหมือนเดิมค่ะ จะเป็นกระจกไฟฟ้า พับได้นะคะ แล้วก็จะมีจอยสติ๊กนะคะสำหรับปรับ ซ้ายขวานะคะ กระจกด้านข้างค่ะ ค่ะเดี๋ยวเรามาดู ฟังก์ชันในพวงมาลัยกันนะคะ ด้านขวาของเรานะคะ ตัวแรกก็จะเป็นตัวเซ็นเซอร์ นะคะเตือนก่อนการชนนะคะ ตัวที่ 2 จะเป็นออกนอกเลนค่ะ แล้วก็ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นเซตค่าความเร็วนะคะ เป็นระบบ Cruise Control ค่ะ ด้านซ้ายก็จะเป็น ฟังก์ชันปรับรถเพิ่มเสียงอัตโนมัติ ค่ะ ได้ดูคลิปกันแล้วเป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับวันนี้นะคะ น้องน้ำก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปค่ะ ก็เดี๋ยวรอชมกันเรื่อยๆนะคะ เป็นกำลังใจให้ด้วย บ๊ายบาย วันนี้ไปแล้ว ขอบคุณมากค่ะ